สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยากกินแกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง สิมาตัดหน่อไม้ไปแกงก่อน เดี๋ยวสิพาเบิ่งหน่อไม้ก่อน มีกอเดียวนี่ล่ะพี่น้อง แต่กะพอได้แกง พอได้กินอยู่พี่น้อง พอได้กิน เดี๋ยวสิพาเบิ่งกอหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง เป็นหน่อยาวเลย บ่กี่มื้อได้พี่น้อง ยาวเลย ตอนผมแกงมื้อนั้นยังหน่อแค่นี้ ต่ำๆเลย มามื้อนี้โอ้ ยาวแล้ว คือยาวไวแท้พี่น้อง ยาวไวๆเพิ่นน่ะ หน่อไม้หลายเด้อพี่น้อง ถ้าฮดน้ำหน้าแล้งนี่ ถ้าฮดน้ำนี่ โอ้ย ออกอย่างใหญ่เลยนี่ นี่ นี่หน่อไม้นี่ กำลังแทงหน่อขึ้นมานี่ แม่นหมดนี่ พี่น้อง แต่สิตัดหน่อยาวแล้ว บ่อยากให้มันยาวหลายพี่น้องเอ้ย มีกอเดียวเนี่ยพี่น้อง จะเอาไปแกง จะเอาหน่อนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาตัดหน่อไม้นำกัน ตัดหน่อไม้ ปอกหน่อไม้ก่อน เนี่ยพี่น้อง หน่อนี้ก็เหลือแกงแล้วพี่น้อง แกงกินปานใดหน่อหนึ่ง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย บ่เห็น เดี๋ยวๆๆ กดกล้องลงอีกก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ยังดำ ที่มาปอกหน่อไม้ติ ปอกหน่อไม้บ่ เนี่ยพี่น้อง ผักขึ้นยังอ่อนๆ หน่อหนึ่งก็กินปานใดพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แกงปานใด โอ้ย หลอดแล้วมึงวนหยังเดี๋ยวนี้ฮะ วนหยังแท้เดี๋ยวนี้ พุด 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 โอ้ย อย่าไปเกือกขี้ดิน สกปรกแล้วมึง โอ้ เนาะ พุด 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 ไปจักต้มพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง มาพี่น้อง มาจักหน่อไม้ต้มบัดนี้ จักหน่อไม้แกงเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อไม้แกงก่อน โอ้ อ่อนๆ เสียดาย แต่มันก็หลายโพด มันเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ แกงหลายก็กินบ่คักปานใดได้ เฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็จักเลยพี่น้อง เนาะ ยุงนี่ก็ได้ ผ่าเอาเลยพี่น้อง มันก็จัก นี่พี่น้อง จักหน่อไม้แกงกัน แต่บางคนเขาเจ้าจักแข็งๆ เฮ็ดแข็งๆ เป็นเสริมเป็นเสริมอยู่ บ่มักพี่น้อง มักนิ่มๆ หรือไม่ก็ทุบ ผมมักจั่งซั้น ถ้าทุบนี่มันสิเข้าเนื้อ มันสิแซ่บพี่น้องเอ้ย แต่อันนี้บ่ทุบดอก สะออนหน่อมันเลย จักให้มันงามๆ โอ้ย คันยุงกัดพี่น้อง จักจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ได้หลายนี่ ว่าสิได้น้อยบ่น้อยเด้พี่น้องเอ้ย จักละ ไปหาซื้อแนวมาใส่แกง โอ้ บ่น้อยเลยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาเตรียมผัก เตรียมผักใส่แกง จากที่เฮาต้ม ตอนนี้กำลังต้มอยู่พี่น้อง ยังบ่จืดดีครับ จืดแน่แล้วแหละ แต่ว่ามาเตรียมพวกนี้ก่อน อันนี้ใบแมงลัก ผักอีตู่พี่น้อง นี่ผักอีตู่ นี่ผักกาดตง ตัวนี้ผักกาดตงพี่น้อง ผักกาดตงนะครับผม นี่ผักอีตู่ แต่ภาษากลางจักเอิ้นผักอีหยังเด้อ ผักกาดตงนี่เด้อ พี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮู้คือกันเด้อ แมงลักนี่กะเก็บเอาในบ้านพี่น้อง เก็บในเฮือนนี่ล่ะ เพราะว่าปลูก พอได้กินผักนั้นผักนี้ ผักอันใดเฮาปลูกได้เฮาก็ปลูกกินพี่น้องเอ้ย เฮาจั่งบ่ได้ไปซื้อ ไปซื้อกะ จักเขาใส่หยังแน่ จักหยูกจักยาจักอิหยังละ เฮาบ่จัก สู้เฮาปลูกกินเอง เฮาสบายใจเด้พี่น้อง ปลูกกินเองนะ เพราะว่าเฮาฮู้ว่าเฮาใส่หยัง เฮาบ่ได้ใส่หยังพี่น้อง ปุ๋ย ผักแมงลักช่วงหน้าฝนนี่ก็สิบ่ค่อยใส่ปุ๋ยใส่หยังดอกพี่น้อง มันงามโดยธรรมชาติของมันเอง งามโดยธรรมชาติ ผัก บ่ได้ไปเบิ่งแต่ผักอันนั้นอะไรก็ได้พี่น้องเอ้ย ที่ไปเบิ่ง ชะอม ชะอมแต่บ้านผมเอิ้นผักคะผักเน่า ผักนี่หลาย แต่ละมื้อว่าสิแกงน้อยๆก็บ่น้อยเลยพี่น้องเอ้ยก็หลายคือเก่า ว่าสิแกงน้อยก็บ่น้อยก็หลายคือเก่านี่ผักกินกับอันนี้ผักคันจองพี่น้อง ผักคันจองนี่อย่านางยังบ่ยองยังบ่ขยี้ยังบ่คั้นอยู่ สิเตรียมผักเสร็จก่อนจั่งสิคั้น เตรียมผักเสร็จแล้วจะคั้นยานาง อันนี้ลูกโดดอันนี้พี่น้องเอ้ย ลูกโดด พริกสดนะพริกสดพริกอ่อนนะ อ่อนๆแก่ๆเนี่ยแหละพี่น้อง ถ้าเฮาจะเกิดเฮาแกงบ่เผ็ด ถ้าคนมักเผ็ดกะ กินมักเผ็ดอันนี้ล่ะนำก็สิได้พอดีแซ่บพี่น้องผมเฮามักกินได้ มักกินลูกโดดกินแกงหน่อไม้มักใส่ลูกโดดนะ ส่วนนี้นี่ซื้อเอาพี่น้องเพราะว่า บวบมีอยู่แต่ยังบ่ทันเป็นหมาก ยังบ่เป็นหมากบวบก็ได้ อันนี้พริกแดงที่เขาใส่มาในเครื่องแกงอันนี้เห็ด หูหนู มันใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง นี่เห็ดหูหนู หลายอย่างเลยโอ้แกงนี่หม้อใหญ่เลยล่ะพี่น้อง มันสิแกงน้อยมันบ่น้อยล่ะพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดหูหนูอันนี้ มันสิแกงจักน้อยผัดตัดหน่อไม้มาแล้วตัดหน่อไม้มาแล้วผัด เสียดายป่านนี้ว่าสิแกงน้อยกันนะแกงบ่เป็นแล้วแกงน้อย แกงหลายเลยก้าว เหลือกินกะ มันหลายหลายกินบ่หมดกะก้าวว่ากินบ่หมดแล้วกะ แบ่งพี่แบ่งน้องได้บาดนี้ เป็นคนอย่างซี้ ไปบ้านนั้นแน่ไปเฮือนนี่แน่ กินไปน้ำกันแซ่บไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังใดล่ะ อันนี้คือเห็ดหูหนู นี่บวบ พี่น้อง บัดนี้ หลังจากที่เฮาเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เสร็จแล้วพี่น้อง อันนี้มีพริก พริกตำแล้วพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นข้าวเบือที่ตำแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวแช่ แล้วก็อันนี้น้ำยานางย่องเรียบร้อย อันนี้เครื่องผักพี่น้อง เอิ้นเครื่อง เอิ้นพวกผักนั่นแหละครับ อันนี้เห็ดหูหนู อันนี้ฟักทอง อันนี้บวบ อันนี้พริกลูกโดด อันนี้ผัก สิมีผักใบแมงลัก มีผักสะแงะแหน่ มีผักสะแงงแหน่ กับผักก้านตงพี่น้องอยู่ในนี้ ป่านนี้สิมาเตรียมแกง แต่ต้องใส่ อันดับแรกนี่ต้องใส่อันนี้เพราะไปพร้อมเลยกับน้ำยานางพี่น้อง อันนี้ฟักทองใส่ไปเพราะว่ามันสิสุกช้า ฟักทองแล้วก็เห็ดหูหนู บ่ต้องย้านมันเปื่อยอันนี้นะ ไม่ต้องกลัวเปื่อยนะครับผม ไปเลยนะครับผม แล้วก็ลูกโดดนะครับผม ลูกโดดใส่นะครับผม ลูกโดดกับพริกนี่แหละครับ พริกสดนี่แหละ พริกอ่อนๆ แก่ๆ ประมาณนึงนะครับพี่น้อง อันนี้ก็มาใส่น้ำยานาง อันนี้น้ำยานาง น้ำยานาง อันนี้พี่น้อง โอ้ย ว่าน้อยบ่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหม้อพุ้นเด้อนี่เด้อ แต่ก่อน แต่น้ำนี่ก็ยังน้อยอยู่ดอกพี่น้อง อันนี้พริก ใส่พริกกัน แกงลาว แกงอีสานนี่ต้องให้รสชาติให้จี๊ดจ๊าดจังหน่อยพี่น้อง รสจัดจังหน่อย มันจังสิแซ่บ นี่ก็ใส่เครื่องพอแล้วก็ นี่เครื่องอันดับ เครื่องขั้นตอนแรกพี่น้อง อันนี้มาตั้งไฟบัดนี้ อ้าว ตั้งไฟบัดนี้ จนมันเดือดแล้วพี่น้อง จนน้ำยานางสุก จนมันเดือด จนน้ำยานางสุก จนฟักทองมันสุก เฮาจั่งมาเตรียมแกงบัดนี้พี่น้องอ่ะ รอให้น้ำเดือดพี่น้อง รอให้น้ำเดือดนะพี่น้อง หม้อเดือดแล้วบัดนี้ เริ่มจัดการปรุงแล้วพี่น้อง อันดับแรก ใส่น้ำข้าวเบือก่อนพี่น้อง ใส่น้ำข้าวเบือ น้ำข้าวเบือกับคนใส่กับอัน ใส่ ก็สิใส่ทีหลังนี่ ย่านมันอันที่ก้นหม้อพี่น้อง มันสิไหม้นะพี่น้อง เฮ็ดจังซี่ล่ะ พอส่ำนี้พี่น้อง น้ำข้าวเบือ พอเหนียวๆ ลงน้ำข้าวเบือแล้ว ลงน้ำข้าวเบือเสร็จพี่น้อง ปลาร้า ปลาร้า อันนี้ปลาร้าผมเฮ็ดเอา ปลาร้าเฮ็ดเอาพี่น้อง แล้วบัดนี้ มันอันนั้นแหละ อันปลาร้าแต่ปี 2 ปีแล้วพี่น้อง อันนี้นะ 2 ปีละ ก็เลยต้ม มันปลาตัวน้อยแน่ก็เลยต้ม ต้มให้มันสุก มันได้แต่น้ำพี่น้อง ปลาร้าล้วนๆ พี่น้องเอ้ยนี่ บ่ได้ผสมอีหยังเลย ไม่ได้ผสมอะไรเลย ปลาร้าล้วนๆ อันนี้ชูรสนะครับผม ชูรส อันนี้ บ่ใส่ก็บ่แซ่บ บ่ใส่ก็บ่นัว ชูรสก็ได้ ชิมได้เลยบัดนี้พี่น้อง เผ็ดพอดีเลยพี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อย <coughs> ใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือนิดนึง บาดนี้ผักพี่น้องเนี่ย ผักนี่มาใส่ขั้นตอนเนี่ย สุดท้ายนี่แหละผัก ผักกาดตง ผักใบแมงลัก ผักสะแงะ ผักสะแงง พี่น้องเอ้ย อยู่นำกันหมด ใส่พร้อมกัน ผักนี่มันสุกง่ายพี่น้อง ต้องย่านมันบ่นะ โอ้ย ว่าเฮ็ดน้อย บ่น้อยเลย กินนะ สองครัวเฮือนก็บ่หมดพี่น้องเอ้ย กินจัก 10 คนนี่ก็บ่หมด ว่าน้อยมันบ่น้อยแล้วอันนี้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บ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  เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวชิมก่อนเด้อบัดนี้ ชิมขั้นตอนสุดท้าย อ้าย แซ่บคัก แซ่บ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  ใส่หยังอีกวะ ใส่เกลืออีกจักหน่อยหนึ่ง ใส่เกลืออีกหน่อยหนึ่ง แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ สิให้เบิ่งคักๆ เด้อพี่น้องเด้อ สิให้เบิ่งคักๆ สิให้เบิ่งคักๆ เด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิให้เบิ่งคักๆ เด้อบัดนี้เด้อ แน่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่นี่ เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย หั่นน่ะ แกงหน่อไม้ เบิ่งดูนี่ เป็นตาแซ่บคัก ตาแซ่บหาย มา มาพี่น้องมากินนำกันเด้อบัดนี้เด้อ มากินนำกันเด้อ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องคนลุ้มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแกงหน่อไม้ <laughs> อายตัวตรวจอยู่พี่น้อง คักขนาดเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องคนลุ้มน้ำโขงเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม